การร้องเพลงให้กับผักผลไม้นี่จะทำให้รสชาติอร่อยจริงไหมครับ
ครับ ก็แต่อย่าให้ใครเห็นนะฮะถ้าเกิดเรามาเดินร้องเพลงต้นไม้ฟังเนี่ยอย่าให้ใครเห็นเขาอาจจะไม่เข้าใจเราว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่นะฮะ
เพราะว่า สมมติว่าตอนนี้ไม่มีใครเห็นครับพี่ก้อง
สมมุติว่าตอนนี้มีใครเห็นโอ้ละนอ ดวงเดือน มะเขือเทศบอกเอ๊ะไอ้นี่แปลกๆนะฮะที่เก็บมานี่อยู่ข้างในฮะ นี่อันที่ผมเก็บผมจำได้ผมทำสีมันได้ใครดูอยู่ตอนนี้ถ้าหิวนะฮะ ก็ไปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ใช่ ตอนนี้เราก็ใกล้ที่จะถึง Midwinter เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ก็ถ้ามาเขาใหญ่ก็จะมี อยู่หลายหมายเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราจะไปที่ Midwinter กันอาหารฝรั่งซะหน่อย วันนี้เรากำลังจะมาเก็บผักนะครับเพื่อไปปรุงอาหารไปกินกัน
พอมาโคราชต้องเรียกมะเขือเทศว่าอะไรนะฮะ
มะเขือ
มะเขือ
ครับ
ซึ่งอยู่ทางด้าน
เนี่ยเงื้อขัวเนี่ยเงื้อขัว อ่ะไปดูมะเขือเทศกันครับอยู่แปลงนี้ครับ นี่ฮะ มะเขือเทศ ของเราเต็มไปออกไม่ใช่นะฮะต้องเดินเข้าไปอีกนะ อ่ะนี่แปลงมะเขือเทศแต่ผมว่าสีแดงๆขนาดนี้แดงเข้มๆอย่างเงี้ย เนี่ยน่าจะทานได้แล้วนะครับ
การร้องเพลงให้กับผักผลไม้นี่จะทำให้รสชาติอร่อยจริงไหมครับ
ครับก็แต่อย่าให้ใครเห็นนะฮะอย่าให้ใครเห็นเขาอาจจะไม่เข้าใจเราว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่ แต่เขาบอกว่าการที่เราพูดดีๆกับต้นไม้นะฮะเขาก็รับฟังได้ว่าเราให้ความรู้สึกให้พลังงานดีๆกับเขาไปเขาก็งามขึ้นได้นะครับแต่การที่ไปร้องเพลงให้ฟังเนี่ยอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดนะฮะ
สมมติว่าตอนนี้ไม่มีใครเห็นครับพี่ก้อง
สมมุติว่าตอนนี้มีใครเห็นโอ้ละนอ ดวงเดือน โอ้หนอดวงเดือนมะเขือเทศต่างประเทศไม่รู้เรื่องนะฮะ นี่กำลังงามเลยนะฮะกำลังนำไปรับประทานได้เลยนะครับ สีเขียวสวยเลยนะครับ
พี่ก้องกล้าตัดไหมครับ
ครับก็ถ้าเราไม่ตัดฮะเราก็ยกไปทั้งกระถางนี้ก็ได้แต่ว่าจะหนักเกินไปนะฮะ ฮึบ นี่ นะนำไปทำสลัด นี่ มันได้ feel ครับตัดผักกินเองนี่มันได้ feel มากโอ้โห นี่เรียกว่าตัดเองกับมือ ปกติก็ ยุ้ยเป็นคนปลูก แล้วยุ้ยก็ตัด แต่วันนี้ไม่มียุ้ยเราก็ตัดเองนะครับมาที่นี่ เดินถือมีดอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะ
คุณรู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วงหรอกนี่ไม่ใช่เลือดผม
เดินถือมีดงี้ไม่ต้องกลัวนะเราไปตัดผักเฉยๆ ที่นี่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะเพราะเขา ปลูกในเรือนแบบปิดเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีแมลงเข้ามารบกวนก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ปลอดภัยในการที่จะรับประทานนะครับโอเคเป็นที่เรียบร้อยไปทำอาหารทานกัน เอาละครับมาถึงเรื่องของอาหารเย็นอาหารเย็นเราก็ไม่ควรจะทานหนักแล้วผมก็จะงดเรื่องพวกแป้งพวกของมันๆอะไรอย่างนี้วันนี้ก็เลยสั่งมาเป็นปลาหิมะเป็น grill นะครับอันนี้ก็จะเป็น scallop หอยเชลล์ส่วนอันนี้ก็เป็นผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี้แหละนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น ซุปฟักทอง pumpkin soup นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีเรื่องของแป้งเรื่องของ fat เรื่องของไขมันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอาหารเย็นที่ทานแล้วแบบสบายใจแคลอรี่ไม่สูง อะไรดีมันน่าทานไปหมดเลยของผมก็เริ่มซุปก่อนเลยแล้วกันนะ pumpkin soup นะครับ <laughs> หอมอ่ะ กลมกล่อมครับหอมมันนุ่มๆมีเค็มนิดๆมี หวานหวานนิดๆหวานเนื้อฟักทอง สรุปว่าอร่อยอ่ะนะอร่อยจริง scallop โอ้โหนี่เป็น scallop เป็น หอยที่ใหญ่มากนะครับนี่ถือว่าใหญ่มากจิ้มซอสนิดนึง ก่อนเข้าปากดมก่อนอร่อย <laughs> มันสดอ่ะใครดูอยู่ตอนนี้ถ้าหิวนะฮะ ก็ไปหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ใช่ ขับรถ ขึ้นรถนะ สตาร์ท MU-X ขับมานี่เลยมากินที่นี่ มาถึงปลาหิมะแล้วครับ หิวแล้วใช่ไหม ผมจะบอกให้คุณผู้ชม แม้กระทั่งตากล้องและทีมงานที่อยู่ข้างเนี่ยผมว่าเขาหิวแล้วแอสพารากัสนี่ต้องมา สมบูรณ์แบบจานที่ 4 ก็คือทูน่าสลัด ส่วนอันนี้ก็เป็นผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี้แหละนะครับที่เก็บมานี่อยู่ข้างในฮะ นี่อันที่ผมเก็บผมจำได้ผมทำสีมันได้ perfect มากครับ สดชื่นนะครับเวลา ทานพวกสลัด ที่มีความสดชื่น ผักกรอบๆสดๆ ทูน่าแบบสดๆ ผมว่าเป็นดินเนอร์ที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ ชอบอร่อยถูกใจอร่อยแบบได้สุขภาพด้วย